คุณคะ ไม่ต้องตกใจไปหรอกค่ะ ทั้งหมดเป็นแผนของเราเอง ซึ่งได้รับความช่วยเหลือของคนใกล้ตัวของคุณวีและขวัญใจ มาดูกันค่ะ ว่าความจริงเราสัมภาษณ์กันยังไง
พร้อมถ่ายค่ะ น้องวีคะ พอดีพี่เรียนกศน.อยากให้น้องวีช่วยติวให้หน่อยค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ยคุณโฉมได้สิครับเรื่องติวเนี่ยสบายมากเลยครับมาเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
น้องวีจงตอบคำถามต่อไปนี้ อะไรเอ่ยยันเรือรบ
สากกระเบือครับ
ถ้าโดนใบสั่งแล้วต้องทำอย่างไร
ก็อ้อนพุ่มกับสิฮะ
มนุษย์ยุคนีแอนเดอร์ทัลใช้อะไรจุดไฟ
ก็พวกหินแล้วก็ไม้ไงล่ะครับ
โอ้ย นั่งนานเมื่อยจังเลย ยืดเส้นหน่อยดีกว่า
อยู่เฉยๆนะครับ
ค่ะ ถามต่อเลย คำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์คืออะไร
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดง
อุ้ยอยู่ดีๆก็อยากรู้ ว่า น้องวีคิดว่าตอนสาวๆพี่สวยขนาดไหนคะ
โอ้ยนึกภาพไม่ออก
จงนิยามคำว่าควาย
โง่แต่รักเรา
เสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอครับ
ค่ะ
มีอะไรเด็ดกว่าอีกก็ได้
ไม่มีค่ะ
แหมคุณโฉมนี่ออกทีวีหน่อยเนี่ย เก่งจนวิญญาณหลุดออกจากตัวเลยนะคะ
หน่อยอีกข้าวอยู่ดูของตัวเองก่อนเถอะหนังหน้าอย่างเงี้ยออกทีวีระวังคนดูเขาจะแยกไม่ออกว่าหน้าคนหรือพื้นรองเท้าแตะ